ถึงคิวหนูแล้วจ้าน้องบุญจ๋า
กดดันผมตื่นเต้น
ผมนั่งฟังผมก็ได้ความรู้ไปด้วย
บุ๋นเปรมลูกถามหน่อย
ฟังได้ความรู้ไปด้วยครับครับผม
เราสองคนเนี่ยอย่างที่บอกว่า หน้าใสมากมีวิธีการดูแลรักษายังไงบ้างจ้า
ครับผมอย่างเห็นว่าผิวหน้าบุญใสแต่จริงๆแล้วผมเป็นคนที่มีผิวหน้าที่มัน
โอ้
ค่ะ
ใช่ครับผมเป็นผิวหน้าที่มันแบบขาดน้ำด้วยใช่พอผิวเราขาดน้ำเนี่ยมันทำให้แบบผลิตน้ำมันออกมาเยอะเกินไปทำให้ผิวหน้าเรามันง่าย
ค่ะ ค่ะ
ผมเลยเลือกใช้บาโนบากิสูตร White and Aqua ใช่ครับผมซึ่งมันไม่ได้ช่วยเรื่องความกระจ่างใสอย่างเดียวมันช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นอีกด้วย
ค่ะ อ่า
ใช่คือหลายๆคนชอบคิดว่าแบบหน้าดีแล้วไม่ต้องใช้มอยเจอไรเซอร์อะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมว่ามันเป็นความคิดที่ผิดครับผมใช่ก็ถ้าใครหน้าแห้งผมแนะนำสูตรนี้เลย
เปรมพี่บุญเขาหน้าแห้งไหมอ่ะหน้าแห้งไหม
ครับ ว่าจริงๆก็มีบ้างบางครั้งเวลาไปออกกองหนักๆเนี่ยก็จะมีอาการแบบหน้าแห้งบ้างอย่างผมเนี่ยคือผมรู้ปัญหาตัวเองเลยคือเวลาไปออกกองพักผ่อนน้อยมาก
ค่ะ
แล้วเป็นคนที่รูขุมขนกว้างอยู่แล้วแล้วแบบหน้าแห้งแต่งหน้าติดยากคือช่างแต่งหน้าเขาจะมาบ่นผมประจำต้องเป็นวันนี้แต่งหน้าแบบว่ายากนะแบบว่าแต่งหน้าเครื่องสำอางไม่ค่อยติดแต่ผมก็รู้ปัญหาแล้วมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับการทำงานของเราเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยใช้มาร์กหน้าบาโนบากิสูตร
ค่ะ
White and Pore ครับผมก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดรูขุมขนคือส่วนตัวผมเอาลองไปใช้แล้วแต่ว่าความที่เอาจริงก็ไม่ได้สังเกตตัวเองขนาดนั้นแต่ช่างแต่งหน้ามาบอกผมว่าเฮ้ยแต่งหน้าติดง่ายขึ้นอะไรเงี้ยคือมันจะเป็น
ค่ะ
feedback มาจากคนรอบตัวเรามากกว่าที่แบบว่าเห็นหน้าเราหรือคนที่จับสัมผัสหน้าเราครับ
อุ้ยใครจับสัมภาษณ์อ่ะบุญหรือเปล่า
ช่างแต่งหน้า ช่างแต่งหน้าครับ
โอ้หนูได้สัมภาษณ์เปรมบ้างไหมคะลูกที่หน้า
ช่างแต่งหน้า
เดี๋ยวลองทานสิว่ายังเด้งอยู่ไหมเออนี่
นะ
ได้ไหมไหนลอง test ให้พี่ดูหน่อยดูสิ
ครับ
ดูดิ
โอ้ย คือเราอยู่กับเขาทุกวันเราจะรู้ว่าผิวหน้าเขา
อยู่กันทุกวันเลยเหรอ
ทำงานด้วยกันทุกวันครับผมคือรูขุมขนเขาจะกว้างอยู่แล้วแล้วพอเขาใช้แล้วมันดีขึ้นจริงๆอันนี้คือเห็นผลจริงๆอยากแนะนำทุกคนใช้จริงๆครับผม
ทำงานด้วยกันทุกวัน ใช่ครับผม
ใช่แล้วที่สำคัญคือมันพกพาง่ายมากอ่ะอันนิดเดียวแบบใส่กระเป๋าไปยังได้เลยครับผม
ค่ะค่ะ
ใช่
พี่ถามหน่อยจริงๆนะพอใช้ปุ๊บอย่างที่บอกพอใช้ดีปุ๊บดูแล